เอาเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง มึงเนี่ยป้าดพ่อใหญ่กองได้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง นี่มึงเนี่ย แต่เห็ดไข่ดอกเดียวมันก็ได้เต็มเลย
เฮ็ดอันเดียวเด้
เห็ดหนางวดติ
ครับเอาไว้ซะก่อน
จ้ะเอาไว้สักก่อน อันนี้เห็ดดินเห็ดแดง
เอากินขึ้นดอกนี่
เห็ดดินเห็ดแดงน้อยพี่น้อง
เอา เอาดอกมันใส่
เห็ดหนางัวนี่ก็ มันก็บ่ได้หึ่นกระดอเด้เนาะ โอ้เห็ดดินเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดดินเห็ดแดงน้อย ดอกน้อยๆ โอ้แสดงว่าคนบ่มาได้แถวนี่ ไม่ต้องเห็ดอันเดียวสินี่กองว่ะ หาเก่ง อุ้ยนี่กอง หาเห็ดนี่มันต้องคอยไป พี่น้อง ไปเร็วนี่มันบ่ได้เด้โอ้ยเห็ด เห็ดแดง เห็ดแดงพี่น้อง อันนี้โพ่นเห็ดแดงนี่ คุณดอก คุณดอกนั่นพี่น้อง นี่ โอ้ยดอกงามพี่น้องจ้ะ ดอกงามงาม เห็ดแดง ดอกกำลังสวยๆ ดอกงาม แล้วนี่มันเห็ด กำลังสิเกิดพี่น้อง ยายกอง ยายกอง อุ้ยพี่น้อง อืม เอาเห็ด มันเข่าเนาะล่ะ พี่น้องเต็มอยู่ มันเข่า อืมเห็นอีหยังพี่น้อง ตาเบิ่ง อ่ะนี่ก็ว่างตัวติด โอ้ยเห็ดอันเก่านี่แหละพี่น้อง เก่านี่แหละ หลาย